สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้แล้วนะครับผม ทุกคนครับเป็นแจ็คสเปโร่อีกแล้ว
旋转木马，从
ไปแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แบบผมได้มา เที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์นะครับ เพราะว่าอยู่เซี่ยงไฮ้มาแล้ว 2 ปียังไม่เคยมาเลยครับนี่เป็นครั้งแรก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้านในครับว่ามันมีเครื่องเล่นอะไรน่าเล่นบ้าง เพราะจริงๆอะผมก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับของดิสนีย์แลนด์แบบอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ไปดูพร้อมกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้างแบบทุกคนเห็นทุกคนว่าแบบมันสนุกมาก ตอนนี้กำลังรอพี่สาวนะครับ เพราะว่าผมนัดพี่มาด้วยแล้วก็ครอบครัวของพี่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในพร้อมกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนดูรอบๆก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นประตูทางเข้านะครับ เพื่อเข้าไปในปราสาทตรงนั้น แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็นแม่น้ำ ซึ่งเป็นแม่น้ำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าคนเยอะหรือไม่เยอะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกที่มาไง ไม่รู้ว่ามันปกติแบบคนมันขนาดนี้หรือเปล่า ทุกคนครับ ตอนนี้พี่ก็มาแล้วนะครับ ผมนี่ฮะ แล้วก็มีด้านหลังนะครับ เป็นน้อง โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเข้าไปข้างในกันนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ เย้เข้าผ่านประตูไปแล้วนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับ คนเยอะมากเลยวันนี้ เดินผ่านประตูเข้ามาครั้งแรกก็จะมีการแสดงเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะฮะ คอสตูมเขาน่ารักมากเลยอ่ะ ชิปแอนเดล อันนี้น่าเป็นไอติมเหรอ ตรงนั้นนะครับทุกคนเป็นปราสาทที่ สวยอันดับต้นๆของเอเชีย หรือว่าสวยที่สุดนะครับผม น่าจะสวยที่สุดในเอเชียนะฮะ อันหนึ่งอันละ100หยวนนะครับทุกคน เท่ากับประมาณราคา500กว่าบาทไทยนะครับ ก็แพงนะครับ แอบแพง
蓝色。
มาครั้งหน้าถ้ารู้ว่าแดดแรงขนาดนี้ต้องพกร่มมาด้วยนะครับ แดดแบบแรงมากทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในโซนของ Tomorrowland นะครับ แต่ไม่รู้ว่าด้านในคือมีอะไรอะทุกคนแต่ลองเดินเดินดู ตรงนั้นนู้นเป็นโซนนะครับ มีเพื่อนรัสเซียนะครับ กับเพื่อนญี่ปุ่น เขาก็มาที่นี่เหมือนกัน เขากำลังอยู่ที่นู่นกัน แต่เรามากับครอบครัวนะครับ เราไม่สามารถที่จะปลีกตัวไปหาเขาได้ ต้องมีนัดเจอแล้วครับวันนี้ ทุกคนครับนี้เป็นที่ ทานอาหารนะครับ เราต้องแบบ สแกนตรงนี้เพื่อที่สั่งอาหารก่อน นะครับ แล้วก็เข้าไปข้างใน ชุดพนักงานน่ารักมากเลยอ่ะ ดิ ทุกคนครับเราสามารถที่จะแบบออเดอร์ตรงนี้ได้เลยที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ ก็จะมี1 2 3 4 5 6 6เซตปะ เซตแฮมเบอร์เกอร์นะครับ วันนี้ได้มาเล่นอยู่กับหลานนะครับ <laughs> 他要飞了，拿好，好吗？
拿飞！
哦，飞了，飞了。
哎，你不要自己拿飞！
拿拿拿，怎么拿？
哎，
怎么拿？
你不能，你这不能自己。
啊，好，你拿，你拿。啊， <laughs> เราสั่งอาหารมาทานข้าวเที่ยงกันนะครับ ซึ่ง เยอะมาก
A few moments later.
คุณไหมครับว่าเขาคือใคร <laughs> ภาพเราออกมาตรงนี้นะ ทุกคนครับที่นี่เขาแบบมีมาตรการความปลอดภัยสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องก็โควิดนะทุกคนเขาแบบจะทำความสะอาดเขาจะปล่อยให้คนล็อตแรกเข้าไปก่อนเนี่ยพอออกมาปั๊บต้องรอ 30 นาที ในการทำความสะอาดสถานที่ตรงนั้นนะทุกคน แล้วถึงจะแบบปล่อยให้ล็อตต่อไปอ่ะเข้าไปเล่นได้ รู้สึกว่าอุ่นใจมากครับทุกคนรู้สึกน่าจะปลอดภัย ตรงนี้เขาไม่ให้อัดวิดีโอนะครับ เดี๋ยว ไปเจอกันด้านนอกนะครับผม
Later.
เราไปเจอเพื่อนด้านในโดยที่แบบไม่ได้นัดกันเลยทุกคนแล้วไปเจอกันแบบเอ้าอยู่ข้างๆกันนี่เองเป็นเพื่อนจากรัสเซียนะครับ <laughs> อันนี้เพื่อนจากญี่ปุ่น Hi hello <laughs> เข้าไปเล่นเครื่องเล่นอันนี้กันนะครับ
口罩请戴好啊。
ทุกคนครับตอนนี้แบบคนต่อแถวเยอะมากแล้วแบบอากาศร้อนมากทุกคน คิดว่าลงมาน่าจะได้อ้วกแตกกันนะ <laughs> คนต่อแถวกันยาวมาก จะถึงแล้วทุกคนรอ30 นาที เล่นจริงไม่ถึง 5 นาที ค่ะ你们那边 Oh, we have to put stuff here.
เล่นเสร็จแล้วนะครับทุกคน เหนื่อยมาก ไม่เหนื่อยอะไรนะเหนื่อยร้อง แต่จริงมันก็ไม่ได้แบบน่ากลัวต้องร้องอะไรขนาดนั้นทุกคน แต่ว่า แกล้งกับเพื่อน <laughs> ทำให้มันสนุกไงทุกคน เมื่อกี้เราเพิ่งจบจากตรงนั้นมาแล้วนะครับ เรา กำลังจะไปที่อื่นต่อ แต่ ไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าเราจะไปโผล่ที่ไหน คือที่นี่แบบใหญ่มากเลยทุกคน เมื่อกี้ไปซื้อน้ำเปล่ามาแล้ว3ขวดราคา150บาท โอ้โห แพงมาก เดี๋ยวครั้งหน้านะ ถ้าใครจะแบบมาแบบ save cost ต้องแบบซื้อของกินแล้วก็ซื้อน้ำติดตัวมาด้วยก่อนเข้ามานะ เข้าใจแล้วว่าทำไม คนนึงบอกว่าเวลาจะมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ให้มาตอนเช้า เพราะว่ามันไปไม่หมดจริงทุกคนมันใหญ่มาก แล้วนี่แบบแค่ผ่านมาแค่ครึ่งวันเอง ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Adventure Isle นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันทุกคนดูป้าย เห็นปะ นี่นะฮะทางเข้า ข้างในมีงูไหมเนี่ย ทุกคนเห็นน้ำตกเป็นฉากหลังตรงนั้นไหมอะสวยมาก เขาแบบมายิ่งใหญ่จริงๆ โอ้โห มันอยู่ในป่า ทุกคนเห็นไหม เขามีให้ซื้อ เสื้อกันฝนด้วยนะครับ อันละประมาณ 10 หยวนนะครับ เครื่องเล่นที่เราจะเล่นก็ประมาณแบบนี้นะทุกคน เห็นยัง ปลิง แต่ว่าชอบโซนนี้ที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเย็นมาก แล้วมันไม่ร้อน สภาพยังไม่ได้เริ่มเล่นก็เหมือนลูกหมาตกน้ำแล้ว <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้ ว้าว เข้าไปในถ้ำแล้วทุกคน เกิดอะไรขึ้นทุกคน ทุกคนมันกำลังจะลงไปด้านล่างแล้ว หมดจากสภาพจากตรงนั้นมานะครับ เราจะไปที่โชนต่อนะครับ เขาบอกว่าเป็นเครื่องเล่นที่เสี่ยวที่สุดในดิสนีย์แลนด์แล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับว่าแบบมันจะขนาดไหนเชียว เราเดินวนกลับมาที่นี่อีกรอบนะนี้เวลาประมาณ บ่าย 1:53นะครับ เราก็ทำการจองเวลาไว้แล้วนะครับ เครื่องเล่นโทรนตรงนี้นะครับ เพื่อนบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ ในดิสนีย์แลนด์อ่ะมีแค่เซี่ยงไฮ้เท่านั้นที่มีนะครับ ที่อื่นไม่มีเขาบอกว่าแบบมีที่นี่ที่เดียว sorry โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าตัวยิกยักยิกยักเนี้ยคือแบบยาวมาก เหนื่อยแล้ว นี่เราก็กำลังรอเข้าแถวนะทุกคน แถวยาวมาก คนแบบข้างในเยอะเลยอะ ทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาถึงด้านในแล้ว เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับ เราจะพยายามถามเขานะครับว่าเราสามารถขอนั่งด้านหน้าสุดได้ไหม อยากรู้แบบนั่งข้างหน้ามันคงจะแบบสนุกน่าดู โอ้โห เร็วมากน่ากลัวมากแล้วแบบ ทุกคนมันเร็วมากๆเลยอ่ะแบบตอนออกตัวก็คือแบบ ฟิว วิญญาณหลุดจากร่างไปแล้วครับ คือคนเขาต่อแถวซื้อตัวนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ ที่เขามาขายนะฮะ แล้วดูแถวต่อคิวแบบยาวมาก ถึงนู่นเลย คนครับ โอ้โห ฝนกำลังจะตก ลมแรงมากทำไมต้องมาตกวันนี้ด้วย ตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้在这边有鬼吗？
1 hour later.
ทุกคนต่อแถวมาเกือบชั่วโมงแล้ว คือแบบแถวยาวมาก ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาจุดนี้สักที นี้เราเข้ามาจุดนี้แล้วนะครับ เหมือนแบบจะรอปล่อยเข้าไปในห้องเราไม่รู้ว่าด้านในคืออะไรเหมือนกัน
你好，欢迎大家来到这座独特的山顶观象台。
ตอนนี้เรานั่งบนเก้าอี้แล้วนะครับ เหมือนเก้าอี้มันจะลอยได้ด้วย ว้าว ทุกคนตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะครับ ว้าว โอ้ <laughs> มีเท้าอยู่ด้านบนด้วย ว้าว นี่ฮะ เมื่อกี้ที่เราดูก็คือแบบ Amazing มาก เพราะว่าเราดูวิดีโอไปอย่างเงี้ยใช่ปะมันจะมีแบบกลิ่นเหมือนของจริงมาก ทุกคนครับ <laughs> ทุกคนครับเราเจอก๊อกน้ำที่เป็นแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราจะมาดื่มน้ำผ่านก๊อกนี้กันนะครับ ทุกคนอันนี้เขามีแบบยังไงอะให้เขามีให้ถ่ายรูปกับตัวละครในการ์ตูนนะครับ ลงซิ่งเฉิน在哪里呢？
龙兴城是我的家乡，
哦，
有去过吗？
没去过。
如果有机会一定要去走走一走，
好的，
是一个非常漂亮的地方。
我一定要走。对，很漂亮，你也漂亮。
谢谢。
<laughs> ทุกคนครับตอนนี้ก็จะเป็นโซนขายของนะครับ ของแบบเยอะมากข้าคือ Jack Sparrow ทุกคนครับตอนนี้ก็ฝนกลับมาตกหนักอีกแล้ว แต่ว่าเรากำลังจะไปที่ตรงนู้นครับ ปราสาทตรงนู้นครับ เรากำลังจะไปที่นั่นกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปราสาทนะครับผม ทุกคนสวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่นี่แล้วแต่แดนปราสาทดิสนีย์แลนด์นะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้นี่เอง ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้นะครับ ว่ามันจะมีอะไรให้เราเล่นบ้าง เข้าไปกันเลยครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ให้ทุกคนดู ใครพอจะเดาออกป่าว่ามันคือเรื่องอะไร ประตูเปิดอัตโนมัติให้นะครับ ทุกคนการแสดงจะเริ่มแล้วทุกคนก็พากันวิ่งกันไปดูนะครับ โหทุกคนคนเยอะมาก คนนั่งรอดูการแสดงนะ การแสดงเริ่มแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางกันกลับหอพักแล้วนะครับ เพราะว่าเหนื่อยมากนะครับ เดินตั้งแต่กี่โมงอ่ะ เดินตั้งแต่8โมงเช้า9 8โมงเช้าครับจนถึงตอนนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ3ทุ่ม3ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ อย่างที่ว่านะครับก็คือดิสนีย์แลนด์เป็นครั้งแรกของผมได้ที่แบบได้มาเยือนที่นี่แล้วก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไงก็คลิปหน้าฝากติดตามนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายลาก่อนบ๊ายบาย ฮิเดกา ฮิเดกาบ๊ายบาย